คลิปวิดีโอนี้นะครับจะมาแนะนำเกี่ยวกับการ integrate ตัวกล้องของ Hikvision ให้ใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชันของ LifeSmart ได้นะครับ ซึ่งแอปพลิเคชันของ LifeSmart เนี่ย support ตัวกล้องที่เป็น Network Camera Model นะครับที่มีชื่อขึ้นต้นด้วยว่า ดี เอส เท่านั้น สิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับก็จะมีทั้งหมดอยู่ สาม อย่าง หนึ่ง ก็คือตัวกล้องของ Hikvision นะครับ ที่เป็น Network Camera Model สอง คือตัว Smart Station ของ LifeSmart นะครับ สาม ก็คือตัวแอปพลิเคชันของ LifeSmart วิธีการ integrate ตัวกล้องของ Hikvision เข้าสู่แอป LifeSmart นะครับ ให้เราเปิดตัวเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ แล้วก็กรอกตัว ไอ พี ของกล้อง Hikvision ลงไปนะครับ แล้วก็ทำการล็อกอินนะครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้าหน้าหลักของเขา ให้เราไปที่ Configuration นะครับ แล้วก็ไปที่ตัวเมนู Network นะครับ ให้มาที่ เอ็น เอ ที นะครับ แล้วก็ให้ติ๊กที่ Enable ยู พี เอ็น พี นะครับ แล้วให้กดบันทึก แล้วก็ไปที่ Advanced Setting นะครับ แล้วก็ไปที่ Integration Protocol นะครับ แล้วก็ Enable Hikvision ซี จี ไอ แล้วก็กดบันทึก จากนั้นให้ไปที่เมนู Video Audio นะครับ Stream Type ให้เลือกเป็น Substream นะครับ แล้วก็ให้ดูว่าไอตัว Video Encoding เนี่ยต้องเป็น เอ็ม พี อี จี เท่านั้นนะครับ แล้วก็กดบันทึก โอเค กระบวนการการ setup ของ Hikvision มีเท่านี้เลยครับ เมื่อเราทำการ setup ตัว Hikvision เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราเปิดแอปพลิเคชันของ LifeSmart ขึ้นมา ซึ่งสิ่งที่เราจะต้องเช็คก่อนจะมีอยู่ทั้งหมด สอง เรื่องนะครับ คือ หนึ่ง เวอร์ชันของแอป LifeSmart ซึ่งจะต้องมีเวอร์ชันที่มากกว่าหรือว่าเท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสี่ห้า พี สิบเอ็ด แล้วก็เฟิร์มแวร์ของตัว Smart Station นะครับ ซึ่งจะต้องมากกว่าหรือว่าเท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์จุดแปดสี่ พี สอง วิธีการเช็คนะครับ ให้เราไปที่เมนูมันจะเป็นปุ่มด้านซ้ายบนสุดนะครับ ให้เรากดเข้าไป จะไปที่ Setting ครับผม แล้วมาที่ About ตรงนี้จะเป็นการเช็คเวอร์ชันของตัวแอปพลิเคชัน ซึ่งตอนนี้เวอร์ชันที่ผมใช้งานอยู่คือ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสี่ห้า พี สิบห้า ซึ่งสามารถใช้งานได้ครับ และต่อไปไปเช็คตัวเฟิร์มแวร์ของ Smart Station นะครับ ให้เรามาที่ Setting นะครับผม แล้วก็ Advanced Setting นะครับ แล้วก็ไปที่ Update Smart Device นะครับ แล้วก็เลือก Station ที่เราต้องการเพิ่มกล้องเข้าไปนะครับ ตอนนี้ตัว Station ของผมเนี่ย ตัวเฟิร์มแวร์เนี่ย เวอร์ชันของเขาคือ หนึ่งจุดศูนย์จุดแปดห้า พี สี่ นะครับ สามารถใช้งานได้นะครับ ต่อไปผมจะ integrate ตัวกล้อง Hikvision ให้สามารถใช้งานร่วมกับตัวแอปพลิเคชันของ LifeSmart ได้นะครับ โดยการไปที่เมนู Setting และไปที่ Advanced Setting นะครับผม Engineering Mode นะครับ แล้วก็ไปที่ Third Party Devices นะครับผม แล้วก็ Camera นะครับผม ตรงนี้ ตรงหน้านี้ ถ้าเรามี Smart Station มากกว่า หนึ่ง ตัว มันก็จะขึ้นตามจำนวน Smart Station ที่มีอยู่ใน Network เราเลยนะครับ ตรงนี้ใน Network ของผมเนี่ย มีแค่ตัวเดียว ผมก็กดเข้าไปนะครับผม ครับ กดเข้าไปต่อ ครับ ให้ตั้งชื่ออของกล้องนะครับ ที่เราต้องการให้แสดง Vision นะครับ แล้วก็เลือกห้องหรือว่ากรุ๊ปที่เราต้องการเอาไปไว้ เคสนี้ผมเลือกเป็น favorite เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดโอเค ตรงนี้จะต้องใส่ username กับ password นะครับ ของตัวกล้อง เสร็จเรียบร้อยครับ ให้เราเลื่อนไปดูนะครับ กล้องตัวสุดท้ายที่เรา add เข้าไป ตอนนี้มีกล้อง Hikvision Cam ขึ้นมาแล้วนะครับ ผมกดเล่นดู สามารถแสดงภาพได้นะครับ กดเข้ามา โอเค เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็จะจบกระบวนการของการ integrate ตัวกล้องเข้ามาแล้ว สามารถใช้งานได้ ในกรณีที่เราใส่ password ผิด หรือว่ามีการเปลี่ยน password ของตัวกล้อง เราสามารถแก้ไขได้โดยวิธีการเข้าไปเปลี่ยนตัวตัวรหัสเขานะครับ โดยการไปที่ setting เข้ามาสู่หน้ากล้องนะครับ ไปที่ setting นะครับ ซึ่งปุ่มของเขาจะอยู่ขวามือบนสุดนะครับ เป็น สาม จุด กดเข้าไปนะครับ ไปที่ setting แล้วก็ไปที่ detail นะครับผม แล้วก็กด more นะครับ แล้วก็สามารถใส่ password ใหม่เข้าไปได้นะครับ โอเค